สวัสดีครับผมวันนี้ก็ผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม อ่า Ragnarok M นะครับ Eternal Love สองจุดศูนย์ กันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ครับจะพาทุกคนครับมาดูกันในส่วนของกิจกรรมใหม่นะก็มีกิจกรรมนะครับเข้าใหม่อยู่ด้วยกันอ่าสองกิจกรรมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างเนาะก็มาติดตามได้ในคลิปนี้นะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมนี้อยู่นะครับสามารถรับดูคลิปอื่นของเกมนี้ได้นะครับใน playlist นะครับ playlist อยู่ที่ ใต้คลิปนะครับอยู่ที่ท้ายคลิปแล้วก็อยู่ที่หน้าช่องนะครับไปดูกันได้เลยนะครับ อ่ะเรามาเริ่มกันที่นะครับ กิจกรรมแรกกันนะครับ กิจกรรมแรกเข้าก็จะเป็นในส่วนของนี่ครับ กิจกรรมคริสต์มาสนะครับผมคริสต์มาสในใจของคุณนะ อยู่ที่กลางมอเตล่านะครับ ยังมีกิจถ่ายรูปอยู่เลยนะผมผมค้างไว้นะครับเมื่อวานไม่ได้เข้านะ เดี๋ยวทำกิจกรรมใหม่ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันจะให้อะไรเนาะ แล้วก็เดินไปเรื่อยครับ อ่ะ เอ็น พี ซี อยู่ตรงนี้นะ นี่ตรงนี้เลยนะครับไอตัวเล็กๆเนี่ยนะครับ คุยเลยครับ เนี่ยก็ได้ของมานะครับ มันก็จะให้เป็น อ่า Jolly Christmas Chest นะครับเปิดมาเนี่ยจะได้รับค้อนนะ เงินแสนห้าเนาะแล้วก็สุ่มนะครับอย่างใดหนึ่งก็เป็น Oracle Dust สิบ Oracle Crystal สิบ Mola Coin สิบ Lucky Coin ห้านะครับ อ่า Clearing Rune Stone นะครับพวกรูนดาวด้วยนะ Silk Rune Pack นะครับ Seed of Matera แล้วก็ อ่า Playing Card Pack เลือกได้เนาะ อ่ะก็ได้ประมาณนี้เนาะ แล้วก็นะครับในส่วนของกิจกรรมอีกอันนึงนี่ฮะ นี่ครับกดยื่นให้ อ่านี่ไง นี่ครับก็ได้ Jolly Christmas เหมือนกันนะครับ นี่ครับเหมือนกันเลยนะครับเปิดมาปึ้ง อ่ะประมาณนี้ครับก็ได้ของมาสองอันนะฮะ ก็ไปทุบซะนะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็รับของด้วยนะครับ กิจกรรมคริสต์มาสในใจของคุณนะครับผมทุกคนเออ อ่ะประมาณนี้นะครับ กิจที่เหลือเนี่ย ต้องรอวันที่นะฮะ สิบห้านะ สิบห้าจะเป็นพวก gift box ถุงเท้าคริสต์มาสแล้วก็กล่อง นะครับผม อ่ะเรามาดูนะครับ กิจถัดไปนะครับ ให้เข้ามาที่นะฮะ hotspot นะครับ นี่ครับมันจะเขียนว่า Poring Millionaire นะครับ ก็เป็นกิจทอยลูกเต๋าเนาะ มีถึงนะครับวันที่ ยี่สิบสอง เลยนะครับผม ก็มาดูของรางวัลกันก่อนแล้วกัน ของรางวัลที่จะได้รับนะครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นของรางวัลรอบนะฮะผม ถ้าเกิดเราวิ่งนะครับผ่านรอบนึงเนี่ย จะได้รับในส่วนของ King Rune Stone มานะ รอบที่สองเนี่ยจะได้ Seed of Matera นะครับ รอบสามจะได้เป็น Rune Down นะครับ รอบสี่จะได้เป็นไอเทมนะครับ ผ้าพันคอโบนะฮะ แบบนี้นะครับผม ได้ Move Speed ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ Auto Attack สามเปอร์เซ็นต์ ฝากคู่มือได้ M D บวกสองได้สามสิบนะ รอบที่สี่จะได้เป็น Nolan Card นะครับ ห้าสิบ ชิ้น แล้วก็รอบที่หกเนี่ยจะเป็น Previous นะครับผม Haste Gift Box December นะ ในนี้นะครับมันจะมี Poring Holiday นะครับ เพลงคริสต์มาสฝันแห่งโซเฟียนะครับ Merry Christmas Hat Blueprint Christmas Song Blueprint นะครับ Cute Reindeer Horn Blueprint นะฮะ แล้วก็ Little Christmas Carrier นะครับ แล้วก็ Mystery Hair Cloud Strawberry Cotton Candy นะ ก็ไปเปิดรับกันได้นะ ในรางวัลรอบนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นรางวัลที่ตรง Polling ที่เป็น Angeling ตรงนี้นะ เราเริ่มกันที่ช่องนี้ก่อนละกัน ช่องนี้จะได้ค้อนกับ Playing Card Pack นะครับ สามชิ้นนะครับ ช่องนี้จะเป็นค้อนกับอ่า Lucky Coin นะครับ สามชิ้น อันนี้จะเป็นค้อนกับอ่า Mola Coin สิบห้า ชิ้นนะครับผม อันนี้จะเป็นค้อนกับอ่า Mola Gold Coin สิบห้า ชิ้นนะครับ อันนี้จะเป็นค้อนกับดอกบัวนะครับ สิบ ชิ้นนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นค้อนกับอ่าใบกาชานะครับ อ่าตู้กลางนะครับ ตู้ costume นะ สามสิบ ชิ้นนะครับ ในส่วนของช่อง Polling ตรงนี้ครับ มันจะเป็นพวกอ่าพวกโซ่คูณสี่นะครับ ไอเทมปกติครับ ที่มันจะแจกนะครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับกิจกรรม Poring Millionaire นะครับ ก็เดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะครับ ไป เนี่ยก็ได้ของเล่นไหมฮะ <laughs> ได้ค้อนมาหนึ่งอันพอดี อ่ะ ทีหนึ่ง เนี่ย มันก็ได้เป็น อ่า Upselling เป็นกล่องนะ นี่ไงกล่องเมื่อกี้นะครับ ที่เราลงช่องไอ้ Polling ทึบๆอะครับ อ๋อ ก็เลือกได้ ผมเลือกตรงนี้เลยดีกว่า อ่า แล้วก็ได้ค้อนอีกแล้วนะครับ ก็ไปทุบซะ อ่ะ ผ่านรอบที่หนึ่งไปนะครับ นี่เรียบร้อย ก็รอรอบที่สองเนาะ อ่ะ โอเคนะครับ กิจกรรมทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะสำหรับกิจกรรมที่เพิ่มเติมมาใหม่ของในวันนี้นะครับผม ก็ไปลองทำกันดูนะ นี่ได้ตัวนี้มานะครับ Reindeer Treasure นะครับ อันนี้เขาบอกว่า อ่า เปิดมาจะได้รับเงิน สองแสน นะ แล้วก็ได้ Voucher Sale Select Package ห้า นะ Pink Card Pack เลือกได้นะครับ ห้า เฟืองทอง ห้า แล้วก็ Valkyrie Gift ห้า นะครับ อ่ะ ลองเปิดดูนะครับ อ๋อ ตัวกล่องนี้ไง กล่องนี้ก็ผมผมจะเลือกเป็นกาชาตู้กาลเวลาเนาะ มันหายากกว่านะครับ อ่ะ กิจก็จะประมาณนี้เนาะ มีอะไรอีกนะครับ ไม่มีแล้วนะฮะ เหรียญพวกนี้ก็อย่าลืมมาแลกกันนะ เหรียญกิจกรรมไอไซตามะอะไรนะฮะ อ่ะ โอเคนะครับ เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ผมไม่แน่ใจว่าตู้แม่งหมดหรือยัง อ่า ตู้หมดแล้วนะครับ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะ ยังไม่หมดนะ เดี๋ยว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  ก่อนไปขอแถมสักรอบหนึ่ง อ่า ได้คริสตัลไลท์มา โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันนะแล้วก็กระดิ่งมาแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ